หากเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อาศัยหรือว่าขับรถสัญจรไปมาตลอดในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ รถอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ดับหรือว่าเสียกลางทางได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่านี่ Purple INS นะคะ จะพาไปดูอู่ในเครือทิพยประกันภัยในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่คอยช่วยเหลือและให้บริการลูกค้าของทิพยประกันภัย มีถึง 17 อู่ด้วยกันในสมุทรปราการเลยนะคะ จะเป็นอู่เกรดใดมีอะไรบ้าง และอยู่ที่ไหนมีดังนี้เลยค่ะ โดยอู่ของทางทิพยประกันภัยนะคะ จะแบ่งอู่เป็น 3 เกรดด้วยกันค่ะ มีดังนี้เลยค่ะ 1 นะคะจะเป็นอู่เกรดแพลตินัมนะคะ จะเป็นงานซ่อมระดับพรีเมียมค่ะ มีห้องรองรับบริการเครื่องมือครบครันนะคะ แล้วก็กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ เกรดที่ 2 นะคะ จะเป็นอู่เกรดโกค่ะ พื้นที่รองรับก็อาจจะเล็กน้อยกว่าแพลตินัมนิดนึง แต่ว่าจะเป็นงานซ่อมที่ครบครัน แล้วก็เกรดมาตรฐานเดียวกันกับแพลตินัมเลยค่ะ เกรดที่ 3 นะคะ จะเป็นเกรด Silver นะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีห้องรับรองที่สะดวกสบายหรูหราเหมือนโกหรือว่าแพลตินัมนะคะ แต่ว่างานซ่อมก็ระดับมาตรฐานเดียวกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อู่เกรดแรกเลยค่ะ อู่เกรดแรกนะคะ ก็จะเป็นอู่เกรดแพลตินัมในจังหวัดสมุทรปราการจะมีอยู่ที่ 3 อู่ด้วยกันนะคะ อู่แรกนะคะจะมีชื่อว่าเขียวออโต้การาจจำกัด ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ที่ 2 นะคะจะมีชื่อว่า Benz SW Motor ตั้งอยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ แล้วก็อู่สุดท้ายค่ะ จะเป็นชื่อบริษัท SR Car Auto Service นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ตำบลบางเพียง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เกรดที่ 2 นะคะ จะเป็นเกรดโกค่ะ และในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อู่ในเครือทิพยะจะมีให้บริการด้วยกันถึง6อู่เลยค่ะ มีชื่อดังต่อไปนี้เลยนะคะ อู่ที่ 1 นะคะ จะชื่อว่า 148 เทพารักษ์จำกัดค่ะ ตั้งอยู่ในถนนเทพารักษ์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ที่ 2 นะคะ ชื่อว่าอู่เพชรพรเจริญยนต์จำกัด อยู่ตรงถนนสุขุมวิทนะคะตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ที่ 3 นะคะ จะมีชื่อว่า AP Service 1994 ตั้งอยู่ซอยศรีนครินทร์เซ็นเตอร์ ถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ที่ 4 ค่ะ จะมีชื่อว่าอู่รุ่งโรจน์ยนต์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อู่ที่ 5 ค่ะ จะมีชื่อว่า S&T Body Service Intergroup จำกัด ตั้งอยู่ตำบลบางเมืองใหม่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ และอู่สุดท้ายในอำเภอเมืองนะคะ ชื่อว่าแพรกษาออโต้การาจำกัดนะคะ อยู่ตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของพระประแดงนะคะ จะมีอู่ให้ใช้บริการถึง 2 อู่เลยค่ะ ชื่ออู่ว่า KT Auto Service นะคะ อยู่ตำบลสำโรงเหนืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อีกอู่นะคะจะชื่อว่ากวินออโต้เซอร์วิสนะคะ อยู่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของอำเภอบางพลีจะมี 3 อู่ด้วยกันนะคะ ชื่อว่า MBM Motor Service จำกัดนะคะ อยู่ตรงบางนาตราดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อีกอู่นะคะ ชื่อว่าบริษัทรุ่งเรืองออโต้ไฮเทคจำกัด อยู่ตรง ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ และอู่ในบางพลีอู่สุดท้ายนะคะ จะมีชื่อว่าสุวรรณภูมิออโต้กาลาจำกัดนะคะ อยู่ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ และในส่วนของพระสมุทรเจดีย์จะมีให้บริการถึง 2 อู่ค่ะ ชื่อว่า Motor Mall 2011 นะคะ อยู่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และห้างหุ้นส่วนจำกัด JD Auto Service นะคะ อยู่ตรงซอยวัดแคเก่าค่ะ ถนนสุขสวัสดิ์นะคะ พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ และอู่สุดท้ายนะคะ อยู่ในบางเสาธงค่ะ จะมีชื่อว่าออโต้รารี่จำกัดนะคะ อยู่ตรง ตำบลบางเสาธงเลยค่ะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เกรดอู่ Silver ในจังหวัดสมุทรปราการจะยังไม่มีให้บริการนะคะ แต่เพื่อนๆที่ใช้ประกันของทิพยประกันภัยสามารถนำรถเข้าซ่อมได้เลยที่อู่เกรดแพลตินัมแล้วก็เกรดโกลด์ค่ะ มีให้เลือกใช้บริการได้ถึง 17 อู่ในจังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ว่าอยากจะทราบอู่ในจังหวัดไหนในเครือของทิพยประกันภัยค่ะ วันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ